สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ ในช่วงบ่ายๆก็พาน้องๆ มาเล่นอยู่ฝั่งสวนค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งบ่อปลานะคะ น้องๆก็มาเล่นตรงนี้ค่ะ ก็บ่อปลาของเราค่ะ ต้นไม้ล้มหมดเลยค่ะตรงนี้ โดนพายุค่ะ ฝนตกหนัก ทั้งลมทั้งฝน สีเขามองอะไรของเขานะ เสียงตกน้ำนะลูก นี่สวนหลังบ้านค่ะ มีต้นเงาะด้วย มะพร้าว อยู่ติดกับถนนค่ะตรงนี้ รถจะวิ่งบ่อยมาก ฝั่งนู้นก็เป็นภูเขาลูกใหญ่มากเลยค่ะ ไกลอยู่ตรงไกลๆนู้นภูเขา อยู่ติดกับถนนเลยตรงนี้ แต่ไม่ค่อยพาน้องมาแถวนี้นะคะ ถ้ามาต้องแม่ต้องมาด้วยค่ะ นี่ก็ต้นเงาะ แต่ยังไม่มีลูก ค่ะมองอะไรลูก มีปลาไหมคะ น้องสีว่างตกน้ำนะลูกนะ วันนี้แม่เหมียวไม่มาเนาะ บูบูมันเห่าอยู่ฝั่งโน้น ก็บรรยากาศที่สวนนะคะ สวนหลังบ้านค่ะ มีแต่ต้นไม้ค่ะ มองไปไหนก็ต้นไม้ทั้งนั้น เอาน้องสีหายไปไหนแล้ว น้องสี สีไปอยู่บนต้นไม้ตรงนั้นนะลูก ตกน้ำนะคะ หนูตกน้ำแม่ช่วยหนูไม่ได้นะลูก มานี่มา สีมานี่ลูก ไอ้สี ไม่ออกมาลูกมา ขาวนั่งตรงนี้ วันนี้ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่ อากาศอบอ้าว เหมือนฝนจะตก อะไรคะลูก คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ